ไม่ต้องลืมค่ะ ว่าเขาเคยนอกใจจำให้แม่น ให้โอกาสอีกครั้ง แล้วลองดูซิว่าเขาจะเอาโอกาสนั้นย้อนกลับมาทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเปล่าคำว่าโอกาสหรือคำว่าให้อภัย ใช้พลังของหัวใจหนักมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้อภัยไปแล้ว แล้วเขายังเอาการให้อภัยของเรามาทำร้ายเราอีก เมื่อนั้นจบค่ะ จบอย่างที่เราบอกกับตัวเองแล้วว่าฉันทำเต็มที่แล้ว
อยู่กับคนที่เขาอยากมีเราเถอะนะ ชีวิตจะได้ไม่เหนื่อย
เหนื่อยใจเหลือเกิน ยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่าง ยอมแล้วทุกทางไม่เดินต่อไป
ความเชื่อใจก็เหมือนกับเศษกระดาษ ถ้ามันยับหรือขาด คงไม่มีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิม การกล่าวคำขอโทษในเวลาทำผิด ดีกว่าคำสัญญาว่าจะไม่ทำผิด แต่ไม่คิดจะทำตามสัญญานะครับ เหนื่อยก็พักผ่อนไม่ใช่ยอมแพ้ ท้อก็หยุดชั่วคราวและก้าวต่อไป เหนื่อยก็พัก ท้อก็ทำทนก็ทุกข์ เกิดเป็นคนต้องอดทนเพื่อความฝัน อย่าหายใจทิ้งไปวันๆ เพราะว่ามันจะทำให้คุณอยู่ที่เดิมนะครับ
เพิ่งรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน
สันดานคนไง บางคนเหรอพูดจาดีวางตัวดีในสังคมแต่ในความเป็นจริงนะสันดานคนมันไม่ได้สวยงามเหมือนหน้าตาตลอดไปหรอกนะ
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม โปรดมองให้ลึก